Three, two, one.
รถเสีย
พี่มอนพี่มอนพี่มอนสวัสดีค่ะกันเร็ว โอ้โหพี่มอนพี่มอนใส่สร้อยอ่ะพี่มอนรวย พี่มอนพี่มอนดูพี่มอนใส่สร้อยดูพี่มอนรวยมากอ่ะวิบวับวิบวับอ่ะ โอ้โหพี่มอนหนักป่ะครับ พี่มอนหนักป่ะ
นะ
โอ้โหพี่มอนดูรวยมากเลยอ้ายแม่ วันนี้พี่มอนจะไปเที่ยวไหน
เฮ้ยเหยียบเฮ้ย
พี่มอนวันนี้จะไปเที่ยวไหน พี่มอนพี่มอนมองกล้อง วันนี้พี่ม่อนจะไปเที่ยวใช่ไหมครับ พี่ม่อนจะไปเที่ยวใช่ไหมครับหืม พี่ม่อนกินข้าวอ่ะ พี่ม่อนจะไปเที่ยวเหรอครับ โอ้สร้อยพี่ม่อนหล่อมากหนักไปเปล่าหนักไปเปล่าลูก ใส่กระดิ่งด้วยเดี๋ยวมาใส่กระดิ่ง
นั่นไงเนี่ยสร้อยนี่เธอเธอรู้สร้อยเขาเข้าไปดูว่า
ไหนเอาสร้อยหนูมาสิมีตังค์ ไหนพี่ม่อนหันหน้ามาดูกล้องยิ้มยิ้มพี่ม่อนยิ้มอ้ายวันนี้พี่ม่อนจะไปเที่ยวเหรอครับ
พายายไปหาหมอ
พายายไปหาหมอค่ะ อ่ะพี่ม่อนหันมาพี่ม่อนหันมาเร็วพี่ม่อนหันมา พี่ม่อนอาบน้ำขนพี่ม่อนจะสวยมาก
เรามีกระดิ่งลูกแค่เนี้ยหาไม่เจอของอันนี้อ่ะมีสร้อยด้วยมีสร้อยเงินอ่ะเก็บไว้ไหนไม่รู้จำได้ไหม
เป็นไงพี่ม่อน สร้อยพี่ม่อนสวยป่ะพี่ม่อนสวยไหมครับ <laughs> พี่ม่อนกินข้าวตรงนี้
เนี่ย ใส่ไป
วันนี้นี่นี่กระเป๋ากระเป๋าเดินทางพี่ม่อนพี่ม่อนเขาจะนั่งอย่างนี้อ่ะไหนไหนพี่ม่อน สาธิตกระเป๋าให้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 ท่านเพื่อนท่านผู้ชมดูกัน อ่ะอ่ะนั่งดีๆนั่งยังไงนี่นี่สาย
อ้าเจ็บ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 
เอาขาเข้าไปก่อน พี่ม่อนพี่ม่อนนั่งดีๆพี่ม่อนเอาขาเข้าไปดีๆ
ไปอย่าอย่ามาลองอย่ามาพอ
พี่ม่อนเขาจะนั่งทับกระเป๋าเขาเราอะใช้นานแล้วแล้วเขาก็จะติดใบนี้มากแล้วไม่จะซื้อใบใหม่ให้ก็ไม่รู้ว่า
ไป
จะซื้อใบใหม่พี่ม่อนไม่รู้พี่ม่อนแต่ต้องซื้อสีนี้เนาะ
พอพอพออย่า
เอาซันซานใส่ลงไปได้ไหม
อย่า
ซันซานไปเที่ยว มันให้พี่ให้น้องไปเที่ยวไหม ให้น้องไปเที่ยวด้วยไหมลูก นี่ไงน้องมาแล้วน่ะ
หัวหัวครับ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 ลอง น้องน้องก็ไม่ยอมนะ
แม่มันนี่ไม่ได้เลย ชันชานไปเที่ยวกับพี่ม่อนไหมครับ ชันชัน ถ้าจะให้ชันชันใส่กระดิ่งต้องต้องอันนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเธอเข้านี้โอ้ยเอาออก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 
ไม่ชอบไม่ชอบเอาออก พันคอกี่รอบอ่ะ
สอง
โอ้ยเดี๋ยวหายใจไม่ออก
ม่อนม่อนโดนม่อนโดนเธอม่อนโดน
ตัวแสบ มีตัง
จะข้ามทำไมมันนี่
มีตัง มีตังกับพี่ม่อน อ๋ออ๋ออ๋อมีตังแกล้งพี่ม่อน วุ่นวายมาก โอ้ย เอ๊ะเขาแน่นไปหรือเปล่า สองภพเหรอ
อืม
โอ้ยเอ๊ะเขาอ้วนไปไม่ได้ อย่าใส่เลย อย่าใส่สงสารลูก หายใจไม่ออกเดี๋ยวลูกหัดค่ะ รัดคอลูกเปล่าเอ๊ะค่อยๆ
มันแกะให้อยู่เนี่ย
โอ้แน่นตักเลยเอ๊ะ
เออวัน
โอ้ อ่ะโอ้โห รวม รวมสิงสาราสัตว์ในกระเป๋าพี่ม่อน พี่ม่อน กระเป๋าพี่ม่อนนั่นน่ะ พี่ม่อนไปเที่ยวเร็ว ขึ้นกระเป๋า พี่ม่อนปิดคลิปไปเที่ยวดีกว่า บ๊ายบายครับม่อนยิ้ม เดี๋ยววันนี้ม่อนจะพาไปเที่ยว พาคุณยายไปหาหมอนะครับ บ๊ายบายครับ
จริง